Hi ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแอดมินจะพาเพื่อนๆมาชมการอาออกแบบการพิมพ์บาร์โค้ดแบบ Run Number นะคะ พอดีว่าวันก่อนมีลูกค้าสอบถามมาว่า เอ๊ะ เครื่องพิมพ์ เอส ที ร้อย หรือว่า เอส ที สามร้อย เนี่ย มันพิมพ์แบบ Run Number Barcode ได้ไหมนะคะ ตอนแรกแอดมินก็ไม่มั่นใจนะคะ ก็เลยไปสอบถามทางฝั่งเทคนิคมานะคะ เขาก็บอกว่า อุ๊ย พิมพ์ได้สบายมากนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาชมกันค่ะว่าพิมพ์ Run Number ของ Barcode เนี่ยทำยังไงนะคะ ก็ชมกันค่ะ หลังจากที่เราออกแบบบาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดับเบิลคลิกตรงบาร์โค้ดของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาค่ะ ไปที่คำสั่งการแปรรูปแล้วก็เลือกหัวข้อการเรียงลำดับนะคะ ตรงคอลัมน์บนสุดก็ให้คลิกเป็นการเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ตัวเลขที่เราต้องการ ตัวเลขจำนวนที่เราต้องการรันนะคะ อย่างเช่น สิบ ดวงหรือว่า ยี่สิบ ดวงนะคะ หลังจากนั้นก็คือใส่ในส่วนของสำเนาของบาร์โค้ดนะคะ ก็จะใส่เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยในการดูตัวอย่างแล้วก็คลิกตกลงนะคะ ทริคนิดนึงค่ะ ในส่วนของการ run number นะคะ ก็คือโปรแกรมจะรันเฉพาะตัวเลขท้าย อย่างเช่น ทับหนึ่งทับสองทับสามนะคะ หรือว่าถ้าเป็นตัวอักษรก็จะเป็น หนึ่ง สอง สามขีด A B C ไปเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ